เออ เมื่อยเฮ้ยมือนี่เมื่อยแฮงเมียใส่เฮ็ดภารกิจอันใหญ่หลวง ให้ค้นรองเท้าค้นเกิบออกมา แล้วก็ให้มาแยกว่าสิต้องซักอันใด เออ แยกเสร็จปุ๊บต้องเก็บเอาไปใส่กล่อง แล้วก็ไปเลี้ยงไว้ในตู้คือเก่า มึงเบิ่งดูมื้อนี้มันสิแล้วบ่นี่ สูเบิ่งดู ป๊าดว่าแม่นสุสานเกิบพู้นน่ะ <laughs> อันนี้เป็นรองเท้าของมีนกับปอยรวมกันนะคะผม ก็คือมีนกับปอยนี่ ใส่เกิบใส่เดียวกันเลยบ่เถาะเวลาซื้อรองเท้านี่สิบ่มีปัญหาว่า ซื้อมาของเธอของฉันสินะซื้อแล้วมาใส่นำกันได้เลย อันนี้คือแยกไว้ละ อันนี้คือจะซัก จะให้แม่บ้านซักนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกแม่บ้านซักพอแยกเสร็จแล้วบัดนี้ก็ สิได้ไปใส่กล่องเด้เฮ้ย สิได้ไปใส่กล่องเด้ กล่องอยู่ในห้องเก็บของนะครับ อันนี้คือกล่อง ทั้งหมดคือเยอะมากๆ คือบางคู่ไม่ได้เอาออกจากกล่อง เพราะว่าบางคู่ยังไม่เคยใส่แล้วก็ยังไม่ได้ออกจากกล่องก็เอาไปรวมไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวเราแยกเสร็จแล้วเราก็ถึงจะเอาใส่ด้วยค่ะโอ้เมื่อยขนาด เออ
แล้วมีคู่ไหนบ้างที่พี่ซื้อมาแล้วไม่เคยใส่เลยอะ
ได้เลย หลายคู่อยู่เด้อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องยังไม่ได้เอาออกมา ซื้อมาบ่เคยใส่เลย อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ จะมาใส่คู่กับน้องเวนิสน้องเวนิสก็มีสีนี้นะครับ อันนึงนะครับ เอาไว้ใส่คู่กับเวนิสแต่ว่ายังไม่มีโอกาสใส่ต้องรอให้เวนิสเท้าใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันคู่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวถาใส่พร้อมกับลูก แล้วก็มีคู่นี้ซื้อมาสะสมตัวนี้ นี่เป็นพี่หมีฮาบริโอนะครับ เป็นของพูม่าตัวนี้เป็น limited edition จะมีเห็นไหมเยลลี่หมีตรงนี้ คู่นี้กะว่าจะไม่ใส่นะครับ จะซื้อมาไว้สะสมเฉยๆนะครับ เราชอบกินพวกหมีฮาบริโออ่ะพวกเยลลี่อ่ะชอบมากเลยซื้อมาไว้สะสมนะครับ เออ อันนี้ ใช้เวลาซื้อประมาณปีกว่า ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้ก็ ตอนตะกี้เขาอยู่หอพักหอเซาเขาบ่มีหม่องเก็บเกิบเมียนเกิบเขาก็เลยจำเป็นต้องซื้อตอนสะสมตอนที่เฮือนเขาแล้วนะครับกับประมาณปีกว่าละเออ
แล้วคู่ไหนที่พี่ใส่บ่อยที่สุด
ใส่บ่อยที่สุด น่าเป็นคู่นี้ คู่นี้เลย เนี่ยวางตัวสาเหตุที่ใส่บ่อยที่สุดว่ามันใส่ง่าย ตัวอื่นเนาะสังเกตเบิ่งตัวอื่นมันก็สิได้ผูกเสือกผูกหยังแต่อันนี้บ่ต้องผูกเสือกไง แค่รูดขึ้นมาจังซี่แล้วก็ใส่แล้วก็รูดให้มันแน่นจังซี่นะคู่นี้ใส่มา2 ปีละ บางคู่มันก็ใส่ง่ายพวกหุ้มคออีหยังสิมันใส่ยากเลยบ่ค่อยได้ใส่นะครับ แต่จริงๆเวลาใส่มักใส่ตัวนี้เด้ เพราะว่าใส่ละสูงขึ้นใส่ละสูงขึ้นประมาณ5 เซน <laughs> เออ เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็น แวนแวนก็เยอะ อันนี้ของแม่ปอย อันนี้ยังไม่เคยใส่เลยแม่ปอยยังไม่เคยใส่เลย คู่นี้นะครับ รวมรวมมูลค่าละก็ ประมาณจักบาทวะ ประมาณ300,000แหละอยู่นี่ กับบางคู่ก็เป็นหมื่นบางคู่ก็เป็นหมื่นรวมนี่ประมาณ300,000บางคู่ก็4 5 6 7 พันคู่นี้